สวัสดีงามๆ จ้าเพื่อนๆ จ้า มามา วันนี้มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเด้อจ้า นี่ มีใบโหระพา ใบแมงลักเด้อค่ะ ในสวน 300 ไร่เหมือนเดิมจ้ะ ก็มีผักต้มนะคะ บรอกโคลีต้ม ก็ไอ้หอมต้มเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องมา กินด้วยกันนี่ ล้างมือแล้วกินกะช้อนที่แม่ให้มาเลยเด้อจ้ะ น้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตกค่ะ ผักซาวน้ำปลาร้าก็มีน้ำปลาร้า มีพริกป่นเนาะค่ะ แค่นั้นแหละจ้ะ ให้คำนึง อร่อย แล้วก็มีปลา ปลา เขาเรียกปลาอะไรฮะ ปลาโอเนี่ย ปลาอะไรฮะ ก็นี่เขาเรียกปลาเละเลยเนาะค่ะ แต่มันเหมือนปลาทูนะจ๊ะ อร่อย ผัก แซ่บ หอม หวาน หอมต้นนะ เอาไปลวกด้วยจ้ะ หวานหวาน ฉ่ำๆ หวาน วันนี้วันหยุด ได้งานได้การเหมือนเดิมเลยจ้ะ ทำกับข้าวไว้ เพราะว่าอาทิตย์หน้าทำงานเต็มอาทิตย์ เต็มชั่วโมง เต็มอาทิตย์นะคะ ไม่มีเวลากลับมาทำกับข้าวจ้ะ ก็เลยต้องทำใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ ด้วยจ้า ขอบคุณ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอตัวกินก่อน